มันมานักล่ำมันมาเดียวไงอย่างวันนั้นนะมันมาบ่มบ่มบ่มน่ะ
ช่วงแปลงสะพานเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าฝนตกกันนี่มันไปเลย
ผมก็บอกเคยท่วมอ่ะตั้งแต่ได้ก็บอกเคยท่วมอ่ะสองปีแล้วเนี่ยกำลังท่วมเนี่ย
เออวันนี้นักฮะนะมัน รถมันฝนมันยันรถยังกับ ชัดเกียร์ต่ำเลยนะ
หนักแก ถ้าฝนมันยากมันแห้งอะไรเงี้ยได้อยู่กันเดียวนะ มันแบบเนี้ยมันเป็นมุ่นอ่ะ
ระวังผมผ่านใส่ไฟเนี่ยหัวเนี่ย
อ๋อน่าจะไฟดับแล้วครับ
อ๋อดับหมดนะโอเคโอเค หัวนี่ตายเลยนะเย่
เขาขอ โอ้โห แต่แล้วเขา
เจียงใหม่เจียงไฮ้ ตำบลแม่เจดีย์ใหม่เส้นกลางใจงานมาได้เด้อน้ำท่วม ดอกเอารถเก่งดอก รถเก่งมันรอดแล้วก็อาจารย์ มันน่าฝืนมาเนาะ อันตรายอันตราย ระวังเด้อใจเส้นทางนี่ แม่เจดีย์ใหม่ เวียงป่าเป้า จุดกับรถ บ้านโฮงมาแหมละเนอนักลงมาแหมละ